สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้วันที่ 7 พฤษภาคม 68 ช่องปัญญาพารวยมาพบทุกท่านแล้วครับ หวยนอยวันนี้จะมีเลขอะไรมาให้ท่านรูดบ้างไปรับชมกันครับ ผลประกอบการเมื่อวานวันที่ 6 ที่ให้รูดคือเลข 2 ตัวเจาะลงมาคือ 6 กับ 0 และเลข 4 ตัวคือ 0 1 2 3 ผลประกอบการมาดูกันครับว่าเข้ากี่ช่อง ผลประกอบการเมื่อวานเข้าทั้งหมด 9 ช่อง ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 90% ถือว่าสูงมากนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ ให้วิ่งรูด 0 1 2 3 อันนั้นเป็นรูด 4 ตัวใช่ไหมครับ แล้วก็ 2 ตัวคือ 6 กับ 0 ท่านดูสิครับ เข้าตั้ง 9 ช่อง ถ้าใครตามก็ยินดีด้วยนะครับ เลขชุดที่ 1 เลขชุดกำลังประจำทั้ง 5 ช่องครับ หมายความว่าแต่ละนอยแต่ละช่องให้วิ่งเลขที่ให้นี้ 2 ตัว แล้วแต่ท่านจะเลือกเอาตัวเดียวก็ได้หรือ 2 ตัวก็ได้ครับ เฉพาะกิจให้ 9 7 กาชาดให้ 2 5 พิเศษให้ 7 1 ปกติให้ 9 3 VIP ให้ 4 1 เลขชุดที่ 2 ครับ เรียกว่าเลขรูดเจาะทั้ง 5 ช่องมี 4 เลขด้วยกัน คือเลข 4 เลข 8 เลข 5 เลข 1 หมายความว่าท่านสามารถเอาเลข 4 ชุดนี้ไปวิ่งรูดนอยทั้ง 5 ช่องได้เลยครับ ได้กำไรแน่นอน 19 ประตู ต่อไปเป็นเลขชุดที่ 3 เลขรูดเจาะทั้ง 5 ช่องมี 2 เลขด้วยกันคือ 3 กับ 6 เอา 3 กับ 6 ไปวิ่งรูดบนล่าง กลับ 19 ประตู สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเสี่ยงโชคนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกัน สวัสดีครับ